หนึ่ง ปฐมทานสูตร ว่าด้วยทาน สูตรที่หนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ทานแปดประการนี้ ทานแปดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง บุคคลบางคนให้ทานเพราะประสบเข้า สอง บุคคลบางคนให้ทานเพราะความกลัว สาม บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าเขาได้ให้แก่เราแล้ว สี่ บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าเขาจะให้แก่เรา ห้า บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าการให้ทานเป็นการดี หก บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่าเราหุงหากินเองได้ ชนเหล่านี้หุงหากินเองไม่ได้ การที่เราหุงหากินเองได้จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้หุงหากินเองไม่ได้ไม่ควร เจ็ด บุคคลบางคนให้ทานด้วยคิดว่า เมื่อเราให้ทานนี้กิตติศัพท์อันงามย่อมขจรไป แปด บุคคลบางคนให้ทานเพื่อเป็นเครื่องประดับจิตและปรุงแต่งจิต ภิกษุทั้งหลาย ทานแปดประการนี้แล ปฐมทานสูตรที่หนึ่งจบ สอง ทุติยทานสูตร ว่าด้วยทานสูตรที่สอง ธรรมเหล่านี้คือศรัทธาหิริ ทานที่เป็นกุศล อันสัตบุรุษดำเนินตามแล้ว สัตบุรุษทั้งหลายกล่าวว่าธรรมสามประการนี้แล เป็นทางไปสู่เทวโลก เพราะด้วยธรรมสามประการนี้แล บุคคลจึงไปสู่เทวโลกได้ ทุติยทานสูตรที่สองจบ สาม ทานวัตถุสูตร ว่าด้วยทานวัตถุ ภิกษุทั้งหลาย ทานวัตถุแปดประการนี้ ทานวัตถุแปดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง บุคคลบางคนให้ทานเพราะความชอบ สอง บุคคลบางคนให้ทานเพราะความชัง สาม บุคคลบางคนให้ทานเพราะความหลง สี่ บุคคลบางคนให้ทานเพราะความกลัว ห้า บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่า พ่อและปู่เคยให้ทาน เคยทำทาน เราไม่ควรให้วงตระกูลเก่าแก่เสื่อมหายไป หก บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่า เราให้ทานนี้แล้ว หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เจ็ด บุคคลบางคนให้ทานเพราะคิดว่า เมื่อเราให้ทานนี้ จิตย่อมผ่องใส เกิดความชื่นชมโสมนัส แปด บุคคลบางคนให้ทานเพื่อเป็นเครื่องประดับจิตและปรุงแต่งจิต ภิกษุทั้งหลาย ทานวัตถุแปดประการนี้แล ทานวัตถุสูตรที่สามจบ